ไก่มึงวิ่งมาทำไมเนี่ยฮะ
ไปไหน
ไปซื้อไก่มาผัดเผ็ด
โอ้โหมึงกินอะไรตอนนี้เล่า
มึงห่วงกินอีกเหรอตอนนี้พ่อกูตายแล้ว
ฮะ
พ่อกูตายแล้ว
มึงว่าไงนะ
พ่อกูตายแล้ว
เดี๋ยวอีกสักพักกูต้องตายแน่
เป็นไรตาย
เหม็นปากมึงเนี่ยเอามุกเนี่ย
ทะลึ่ง
เฮ้
เรื่องกินไว้ทีหลัง
ยนี่พ่อมึงตายจริงไหมเนี่ย
จริง
กูถึงว่าวิ่งทะเลทะล่ากูก็งงเอ๊ะถึงบ้านแป๊บเดียววิ่งกลับมาอีกแล้ว
กูแค้นใจไง
เออ
เบื้องหน้ากำแพงเมืองของตองอู ไอ้มังสุเรมอยู่ในนั้นกั้นความแค้นระหว่างกูกับมันอยู่
เมืองมันนี่นะเธอจะรักสวยรักงามนะทำไมอ่ะ
ทำไม
ระยิบระยับไปหมดเนี่ย
เฮ้ยกูสมมติเอาว่าตรงนี้เป็นกำแพงเมือง
เออ
กูต้องข้ามไปตัดหัวมันล้างแค้นให้พ่อกู มึงช่วยกูหน่อย
อ่ะก็ช่วยอยู่แล้วมาด้วยกันก็ต้องช่วยแต่ว่าใช่ช่วยไงเนี่ยขึ้นไปไงเนี่ยสูงที่หาเนี่ย
กูจะขี่คอมึงปีนข้ามไป
ปีนเข้าไปแล้วกูจะไปกันยังไงล่ะ
เดี๋ยวกูขี่คอมึงปุ๊บกูปีนข้ามไปได้โยนเชือกออกมาให้มึงไต่
เออ
ข้ามไป
อ๋อตามไป
ปีนตามเข้าไป
เออ
อ๋อได้แล้วพอกูมึงขี่คอกูเนี่ย มึงขี่คอกูเนี่ยแล้วมึงก็สปริงตัวไปเลยนะ
โดดข้ามไปเลย
โอเคโอเคอ่ะไป
แล้วมึงตามไปทีหลัง
เออตามให้ได้เออ
เออมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูขี่เลยนะ
เออ
อ่ะนั่งลงนั่งลงเออ
จักรแลกู จะไหลขึ้นติดไม่ไหวว่าเรื่องนี้เว้ย
อ่ะไปตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เอาตรงกลางเนี่ยนะ
เออตรงนี้แหละ
เอามันขึ้นตรงเนี้ยมันขึ้นง่ายๆหน่อยเอา
เดี๋ยวกูแตะก่อนว่ามันเออได้
ได้เนาะเอาสปริงตัวขึ้นไปเอา
เอย
เฮ้ยเดี๋ยว
จะทักทำไมเนี่ย
นี่มึงอะไรเนี่ย
อะไร กูต้องร้องดิเป็นพระเอกเขาต้องร้องต้องรำ
โอ้ย กูก็รู้ร้องมึงทำไมไม่ร้องข้างล่างให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไป
เฮ้ยกูร้องนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นแหละ
นานไหมเนี่ย
ไม่นานไม่นานนิดเดียว
ท่อนเดียวท่อนเดียว
ท่อนเดียว
ลิเกทำไมลองลำอะไร
ลิ เกกรมศิลป์
มึงลิเกไหนเนี่ย
กรมศิลป์
อ๋อกูก็ลิเกกลม
กรมศิลป์เหรอ
กลมกว่าแล้วเนี่ยกว่าจะออกมาเล่นได้เนี่ย
อาย
เล่นนานเนอะ
มังคยอ ยิ่งคิด จิตยิ่งแค้น
โอ้โหแขนหนักด้วย
มันฝังแน่นในอารมณ์สุด แสลงไม้จะปีนขึ้นสู่ บนกำแพง ต้องเสียใจอย่างแรง กำแพงมันผุ
อ่ะไป
ไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
กำแพงมันผุเดี๋ยวกูตก ไปที่นี่ดีกว่า
โอ้โหมึงร้องมาพักกว่าเนี่ยก็แพงหู
กำแพงมันผุ
เอ้ยดีขวามือก่อนขวา
ฮะ
ขวามือขวามือก่อน
เออนี่ก่อนนี่ก่อน
เอาดูทำเลให้ดีที่จะจับ
เออตัวนี้เอ้ย
มึงลองเขย่าเขย่าดูมันแน่นเปล่า
จะบ้าเลยต้องแตะดูดิเออแข็งแข็งได้อยู่
เออแตะดู เออเอา
เอ้ย
โอ้ยอีแก้วโอ้ย มึงลองทุกมุมเลยแล้ว
เดี๋ยวกูไม่ก็ได้กูร้องเลย
มึงเดินเนื้อไปเลยอย่านานด้วย
มังคยอยิ่งคิด จิตยิ่งแค้น มันฝังแน่น ในอารมณ์ สุด แสลง หมายจะปีนขึ้นสู
อย่าบ่นอ่ย่าบ่นเฮ้ย
บนกำแพง
เจ็บคอด้วย
ต้องเสียใจอย่างแรง กำแพงมันผุ
ไม่พูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว
ไม่ได้
ที่ไหนกำแพงเมืองหรือเล้าไก่เนี่ยไม่ก่อนจะ
ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้
เฮ้ยตรงนี้ได้แน่เลย
เอา
กูมั่นใจว่าตรงนี้ได้
เนี่ยมึงสงสารหมอนรองกระดูกกูด้วย
มังคยอยิ่งคิด จิตยิ่งแค้น มันฝังแน่น ในอารมณ์ สุด แสลง หมายจะปีนขึ้นไปสู่
โอ้
บนกำแพง
แม่งโยกเป็นเกียร์รถเลย เอาตื่นแล้วมั้ง
ต้องเสียใจอย่างแรง กำแพงมันผุ โอ้ย เอ้า
มึงลงทำไมเนี่ย
กูจะปีนแล้วเนี่ย ลงมาทำไมอ่ะ
อ้าวเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยสงสัยไม่เคยส่งเขาเลยมั้งเนี่ย
เป็นไร ทำไม
ยึดไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่มึงก็เอากูขึ้นใหม่นี่หว่าจะรายงานบวชไม่เอาขี่สักรอบอ่ะ
อ๋ออยากเจ้าขี่เหมือนกันนะแต่ว่าคอผมไม่ให้ความร่วมมือ
เพราะอะไร
ที่หมายมันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋ออากาศมันร้อนเป็นลม
กูเมา เฮ้ยนั่งพักก่อนมาหิวข้าว
เฮ้ยพักก่อนดีกว่าหิวข้าวเดี๋ยวหายหิวเมื่อไหร่
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่
ค่อยปีนข้ามไปก่อนแล้วกัน
สองพระธิดา ก็เสด็จผ่าน
กูไม่ไหว
มาทางนี้พอดีครับ
นางฟ้า
โอ้โห
อะไร
แห่กฐินกันแล้วมั้งหน้า
เฮ้ยไอ้บ้าไม่ใช่
เห็นนางฟ้าถือถาดกล้วยเข้าไปส่งนี้ครับ
เธอเดินหายวับพร้อมกับตาไว ทำไม สวยมาก อารมณ์เตลิดพอเกิดความรักไม่ทัน ได้ทักยืนทึ่ง เสมือนนางฟ้า ทาลม เล่นเอาตัวผม ตะลึง
มึงตะลึงอะไรเนี่ย
ยาว เมื่อกี้ผู้หญิงเดินผ่านเราไป
เห็น
ที่สำคัญ หิ้วกับข้าวไปด้วย
ถือถาดเลย
แสดงว่าณเบื้องหน้าต้องเป็นวัดแน่เขาต้องไปทำบุญ
เอา ถ้ามีวัดอิตาลีแล้วก็ไม่อดแล้ว
มีข้าวกินแน่นอน
แน่นอน
เราตามไปดีไหม
เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ย ทันปะเนี่ย
เนี่ยตามหลังไปไม่ทันแน่
ทำไม
เราต้องไปถึงก่อนผู้หญิงสามคนนั้น
เราไปทางไหน
เอาไปทางลัดดิ
อ๋อ
เอาเหรอ
ตามกูมา
ดี
พากันไปทางลัดครับ
มา นี่
เอาเฮ้ย
นะ
นี่ทางลัดมึงอยู่ไหน
เนี่ยทางลัดเนี่ย
ลัดยังไง
เอ้าก็เนี่ยเข้าไปแล้วออกมาเลยเนี่ยทางลัด
ถ้าไม่ลัดล่ะ
ทำไมลัดเข้าไปมันก็ไปอ้อมข้างหลังแล้วมาออกตรงนี้
โอ้ยมึงนี่มักง่ายจริงเลย
นี่เขาเรียกที่เกฉลาด
ถึงหรือยัง
ถึงแล้วเนี่ย
อ้าวก็ไหว้สิสาธุสาธุ
โอ้โหเฮ้ยองค์เบลอเลย
ไหวอะไรกันอ่ะ
อ้าวแล้วได้ไงเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะมาทำบุญ
เนี่ย ตั้งอยู่นะ
กูว่าอยู่มึงเห็นไหม
มึงเห็นเหรอ
สง่างามมากเลยสาธุ
สาธุด้วยโอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์มาก
เนี่ยองค์เบลอเลย
ศึ กไม่ดูเลิกเหรอมึงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มึงเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ก็มึงไม่เห็นเหรอ
พระที่ลงโทษเนี่ยมึงเนี่ย
เฮ้ยจะบ้าได้ไงก็กูเห็นอยู่นี่ไง
เห็นอะไร
เนี่ย
เทวรูป
โอ้องค์ใหญ่อยู่มึงไม่เห็นมันตั้งอยู่เนี่ย
มึงก็ไปกับเขาไอ้บ้าเนี่ย
เอ้ามึงเห็นไหมเนี่ย
สาธุ
ประสาทเสื่อมเปื่อยหมด
เฮ้ย มันมีเนี่ยมัน
สมองเปื่อยพวกมึงอ่ะต้องไปเช็คประสาทเนี่ยสี
มี กูก็เห็นอยู่ได้ไง
ถวายบังคมพระยาค่ะพระพุทธรูป
มึงนี่เปลี่ยนสีว่ะจริงๆ
เห็นหรือเปล่าว่ามีอยู่
เอาตัวรอดเฮ้ยมีอยู่ทำไมดีวะ
ลิเกเขาสมมติกูติ้งต่างอะว่ามีเทวรูป
ติ้งต่างด้วย
เออ
แหมเนี่ยทำไมรุ่นเดียวก็พรเทพจริงมันพูดไม่ได้นะเนี่ยติ้งต่างเนี่ย
คำนี้ก็ต้องมายึดเอาไว้เดี๋ยวเราต้องทำ
เฮ้ย ผมมาเลยนะ เฮ้ย แล้วจะเอาไง